นี่เป็นกระบะเพาะ มีขิง มีพริก อันนี้คือขมิ้นชัน แตกแล้ว แตกเต็มไปหมดเลยทุกหัวเลยที่เอามาชำ น้ำให้หน่อย ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน พลางนก เดี๋ยวนกมาจิก มื้อกลางวัน มื้อกลางวัน มื้อกลางวันเป็นกอก้วยผัด กอก้วยผัด กอก้วยก็คือแป้งผักกาด คนไทยเชื้อสายจีนจะทำขาย แป้งผักกาด ใช้แป้งข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียวนิดหน่อย แล้วก็ใส่หัวผักกาด หัวไชเท้าอ่ะ ต้นผักกาดมั่ง หัวไชเท้ามั่ง ฝานสับสับสับใส่ลงไปในแป้ง แล้วก็ไปนึ่งแป้งให้สุก ในกะละมังในซึ้งใหญ่ๆ แล้วก็เวลาจะกินก็คือตัดแป้งเป็นก้อนที่นึ่งสุกแล้วตัดเป็นก้อน มาสับเป็นชิ้น มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ผัดในกระทะด้วยเครื่องปรุงเหมือนผัดไทยค่ะ มากินกันนะ รสชาติเจ้มจ้นเหมือนผัดไทย